ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลองมาตึกกระดุง ลัดเสาลองลองมึงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เผื่อมันได้ น้ำก็ไหลแล้วแหละพี่น้องเอ้ยน้ำก็ได้ขึ้นหลายแล้ว น้ำก็จะขุ่นแน่แล้วล่ะ ป่าหักจักจังใดดอกพี่น้องเอ้ย มาลองเบิ่งมื้อนี้ มันสิเป็นในใดมันสิได้บ่มันสิมีป่าอยู่บ่หรือจังใด น้ำไหลและก็ไหลแล้วพี่น้องน้ำก็ได้น้ำอยากไหลแห้งแล้ว มาพี่น้องมาลองมึงดูเป็นในใด เป็นตะคือบ่หรือในใด ได้จักมกนี่ก็เอาดอกพี่น้องเอ้ย ถึงกระดุงป่าน้อยพี่น้อง ป่าบ่ใหญ่ดอก เพราะว่ากระดุงที ถึงกับป่าน้อยไปมก ไปพี่น้องลองมึงดู น้ำกันไหลแห้งเลยได้พี่น้องเอ้ยน้ำก็ได้ บ่ได้ไหลค่อยได้ ไหลแห้งเติบแล้ว อืม เอาลองมึงดูพี่น้อง อืม จะมีป่าบ่ บ่มีพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ปลาคาบของ คาบของปลาคาบของพี่น้อง อืม คาบของก็เอา เอา มา โอ้ มีแต่ป่าในนี้ เอามกพี่น้องเอ้ยแนวใดก็ได้ อืม <laughs> มาลองมึงดู อืม อันดี อันดีอันดี อันดี อันดี คือแบบนี้ นั่งยอได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นยืนได้นี่ <laughs> เอา อืม อืม นี่บ่อู้จังสีแม่มันจังแม่น <laughs> เออคือเบ็ดนี่ เอา กูได้ อืม ได้การได้การเบ็ดนี่เอา ตาได้มกอยู่ดอก หืม อืม อ่านอันนี้ เอาใครดอกพี่น้องเอ้ยปิดได้นี่ อันนี้ ไอ้มัดคู่ป่า <laughs> อ่า อ่าน เออยังพอได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย อายุเขาอยู่ ยังพอได้อยู่ยังพอได้อยู่ อืมอันดี อันดี อันดีอันดี เอา อืม ตัวนั้นคาตา อืม อืม อืมอันดีปลายังอันนี้ โอ้โหตัวใหญ่เลยบาทนี่ เอา อันนะ อ่าน อืม อืม ดี ยังมีอยู่ยังมีอยู่ อืม อืมอ่าน อ่านดี อ่านดี อืม ยังพอได้อยู่ยังพอได้อยู่ อืม อืม หันดีโอ้ หันดีหันดี เออตัวงามมานี่ อ่าสีนี้ไม่เหร ตัวงามแบบนี้ เออ ในการแบบนี้ อืม ห่านห่านดี เออ สิแม่มันได้การ อ่า เอา มา อืม ปลายังโตเดียว <laughs> โตเดียวก็เอาพี่น้อง อืม อึ๊บ อืม เป็นดง โอ้ เหลือโตเดียว โอ้ อืม ตื่นไปซับตัวนั้น